คุณอัญชลีผู้จัดงานอีเวนต์ออกมาเปิดใจหลังมีดราม่าแมทธิวดีนไม่พูดตำแหน่งแอนโทเนียค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าที่หลายคนนำมาพูดถึงกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว กรณีพิธีกรหนุ่มแมทธิวดีนไม่อ่านชื่อตำแหน่งของแอนโทเนียโพซิลส์รองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม และ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ในตอนนี้ในงานอีเวนต์หนึ่งค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาทางด้านปุ้ย ที พี เอ็น หรือปิยาพร แสนโกสิก ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วว่า อันนี้รู้สึกว่าไม่สมควรเลยค่ะ ยังไงการกล่าวถึงตำแหน่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาด และล่าสุดมีรายงานว่าคุณอัญชลีตันติวงศากิจ กรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงทองเรียลเอสเตทจำกัดผู้จัดงานอีเวนต์ดังกล่าวได้ออกมาชี้แจงผ่านทางรายการทัวร์มาลง อธิบายในส่วนนี้ว่า ทางห้างขอยืนยันค่ะ ในสคริปต์มีตำแหน่งของคุณแอนโทเนีย ทางห้างได้ส่งทรานสคริปต์ให้กับคุณแมทธิวล่วงหน้า และแมทธิวไม่ได้แจ้งว่าไม่สะดวกที่จะพูดจุดไหนในสคริปต์ บรีฟคิวงานในวันจริง คุณแมทธิวก็ซ้อมพูดปกติ ไม่มีการตัดส่วนไหนออกค่ะ เหตุน่าจะเป็นจังหวะต่อเนื่องของการทำงานสดด้วย คุณแอนโทเนียเป็นคนสุดท้ายที่เดิน คุณแมทธิวต้องเดินจากข้างเวทีไปกลางเวที อาจจะเสียจังหวะพูดไปก็บอกว่าก่อนขึ้นเวที ตอนรอคิวที่ห้องพัก สองท่านรอห้องเดียวกันเลย ก็เห็นสองท่านพูดคุยทักทายปกติ ซึ่งพอตกเป็นประเด็นเราก็รีบย้อนกลับไปดูที่คลิปเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น